ที่ศรีสะเกษเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทำไมมันเร็วมากกลายเป็นเปิดทุกแนวรบบริเวณชายแดนท่านจุมพลฮะ
บทเรียนในอดีต มัน ฟ้องว่าเราจะต้องเตรียมการรับมืออย่างไรและการปฏิบัติการอย่างที่พี่โรจน์พูดเรามี <coughs> ปฏิบัติการการข่าวติดตามตลอดมีการเคลื่อนไหวทำไมเขาไม่ถอนออกไปทั้งที่มีทรายกับมาเลเซียเรียบร้อยที่มาเลเซียเรียบร้อยตกลงเฮ้ยมันไม่ไปสักทีทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นมีการติดตามสถานการณ์ต่อเนื่องการพร้อมในการรับมือเรื่องนี้มีอย่างต่อเนื่องสังเกตได้จอห์นคงเห็นว่าการอพยพคนวันนี้เนี่ยว่องไวรวดเร็ว
เร็วมาก
ใช่ครับ
ผู้ว่านะครับทีมงานถึงแม้จะมีฉุกละหุกแบ่งจุดพื้นที่แต่ ผมบอกเพิ่งคุยกับน้องที่อยู่ศรีสะเกษเมื่อเช้านี้เองที่กองบัญชาการกองทัพบกบอก แม่ผมเมื่อคืนนี้ออกไปตอน 3 ทุ่มครับแต่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ปลอดภัยนี่คือสิ่งที่เขาเห็นว่ากระบวนการในการเคลื่อนย้ายคนเนี่ยเขามีระบบที่ดีจากบทเรียนครั้งที่ผ่านมาครั้งที่ผ่านมานี่โดนสารพัดเรื่อง
คือแสดงว่าเหมือนกับว่าที่จริงเนี่ย รอแค่วันวอเวลานอเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับเตรียมรับมือ
ทุกอย่างตลอดแนวชายแดนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดวันใดวันหนึ่งแค่มีกระสุน
ใช่ครับ
เกิดขึ้นนัดแรกเมื่อไหร่จุดไหนแค่นั้นมันก็จะ
ในการประมาณสถานการณ์หน้างานนะครับเขามีการติดตามตลอดเวลา มิโรจน์อยู่ในกรรมาธิการทหารคงพอทราบดีอยู่เขามีการติดตามแล้วก็จริงๆเรามีการเชิญเข้าไปผมยังเคยบอกน้องๆว่าขอให้ไปอธิบายความให้ทางกรรมาธิการท่านทราบด้วยบางเรื่องเนี่ยท่านต้องถ่ายทอดไปสู่ประชาชน แต่บางเรื่องเนี่ยต้องพาท่านไปดูด้วยซ้ำไปผมว่าคุณวิโรจน์ได้เคยไปดูแล้วไปชมแล้วว่าเขาทำงานกันยังไงโดยพื้นที่ที่มีวิกฤตแบบนี้เนี่ยเขามีการติดตามสถานการณ์ตลอดแต่ถ้าคิดพูดถึงบัญชีเป้าหมายก็ตามกระบวนการในการดำเนินการอย่างนี้ต้องรอบคอบรัดกุมและมีคำอธิบายทุกคำตอบที่จะเกิดขึ้นในการปฏิบัติการทางทหารทุกครั้งเรามีทั้งแผนปฏิบัติการระดับยุทธการและแผนยุทธวิธีเฉพาะพื้นที่นั้นแม่ทัพเองก็ตามในการดำเนินการเนี่ยผมยังชมนะฮะกระบวนการในงานทั้ง3แม่ทัพทั้ง3พื้นที่เนี่ยมีความเป็นหนึ่งเดียวรูปแบบวิธีการปฏิบัติการทางทหารการอพยพประชาชนเป็นระบบทั้งสิ้น
ขณะนี้ก็ยังไม่มีรายงานพลเรือนที่เสียชีวิตเหมือนกับ
ใช่ครับ
ใช่
รอบที่แล้วนะคือเหมือนกับว่าการประสานของแต่ละฝ่ายรอบนี้เนี่ยรวดเร็ว
ครับ
แล้วก็มีประสิทธิภาพคุณวิโรจน์ในโพสต์ของทั้งคุณวิโรจน์และ หัวหน้าพรรคเนี่ยจริงๆไม่ได้พูดถึงเรื่องปฏิบัติการทางทหารอย่างเดียวอีก 2-3 แนวรบอะไรที่จะต้องทำไปควบคู่กัน
คือตอนนี้เนี่ยครับ ผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ ว่าทุกครั้งเนี่ยที่โมเมนตัมเนี่ย มันมาทางการปราบสแกมเมอร์เนี่ย ทางกัมพูชาก็จะหาเรื่องนะครับข้อพิพาทแล้วก็ก่อวอร์ดเนี่ยเพื่อดึงกระแสกลับมาอยู่ที่สถานการณ์ชายแดนทุกที วันที่2เนี่ยนะครับมีการแถลงยึดทรัพย์ใช่ไหมครับ3 เครือข่ายเบนจามินยิมเลียกนะครับแล้วก็
ใช่ครับ กกอาน
เฉินจื้อแล้วก็กกอานนะครับ 165 ล้านบาท วันที่ 3 ก็มีการปล่อยภาพเลย นะครับว่า มีการเชื่อมโยงถึงคนใหญ่คนโตคนนั้นคนนี้นะครับก็เป็นการขู่ว่า ระวังจะสาวมาถึงบุคคลสำคัญ หรือว่าฝากฝ่ายตนเอง แล้วต่อมานะครับพอวันที่ 5 ธันวาคมนะครับทางท่านศรียศักดิ์ก็ไปประชุม ที่ออตตาวา
ตัวนี้สำคัญเลย
ตัวออตตาวา
ที่เจนีวา
<laughs> ตัวสำคัญ
แล้วก็ที่เจนีวาแล้วก็มีการเปิดคลิปนะครับแล้วก็ส่งมอบนะครับคลิปว่าเพื่อยืนยันว่าไอ้ทุ่นระเบิด PM-2 เนี่ยเป็นทุ่นระเบิดใหม่แล้วก็มีคลิปที่ เป็นหลักฐานยืนยันว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ คือความชอบธรรมของกัมพูชาในฐานะเหยื่อในเวทีโลกเนี่ยมันสูญสลายหายสิ้นขณะเดียวกันโลกทั้งใบกำลังจะมาโฟกัสกับการปราบสแกมเมอร์นะครับไม่มีทางเลือกอื่นครับต้องดึงโมเมนตัมบ่ายเบี่ยงประเด็นกลับมาที่สถานการณ์ชายแดน
ถูกต้องครับ
คือถ้าเขาคิดเรื่องนี้เป็นยุทธวิธีทางการทหารอย่างเดียวนะผมวิเคราะห์ของผมนะ ช่วงที่เหมาะที่สุดในการโจมตีประเทศเราคือช่วงที่ประเทศเราประสบกับมหาอุทกภัย9จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทำไมเขาไม่ทำครับ เพราะเขาไม่ได้คิดทางยุทธวิธีทางการทหารแต่พอมันไปกระทบกระเป๋าสตางค์ซึ่งเป็นแหล่งเงินสำคัญปีหนึ่ง 400,000 ถึง 700,000 ล้านบาทเนี่ย นะซึ่งมาจากสแกมเมอร์และการหลอกลวงออนไลน์เนี่ยเขายอมให้โลกมาโฟกัสกับเรื่องนี้ไม่ได้ ก็ต้องดึงกลับไปแล้วผมก็เห็นด้วยกับทางท่านจุมพลว่าอย่างนี้ เราไม่ได้บอกเรารอวันวอเวลานอเพื่อกระสุนแรกนะไม่ใช่อะแต่เรา ป้องกันตัวไว้ก่อนเราไม่ประมาทในภาพเนี้ยเพราะจากภาพถ่ายทางอากาศจากการข่าวทางการทหารหรือจากโดรนก็ดีเนี่ยเราพบครับว่า กัมพูชาเนี่ยไม่ปฏิบัติตามและไม่เคารพปฏิญญาสันติภาพเลยไม่ถอนอาวุธหนักมีการซุกซ่อนคลังอาวุธนะครับในแนวที่จะโจมตีเข้ามายังเป้าหมายพลเรือนได้เราทำยังไงฮะเราก็ต้องเก็บการข่าวเอาไว้แล้วก็เราก็ต้องระมัดระวังเป็นเรื่องธรรมดาคืออย่างนี้ฮะกองทัพผมพูดจริงๆฮะไม่อยากให้เกิดหรอกครับไม่มีใครอยากให้เกิด
ไม่มีใครอยากรบ
แต่ เมื่อไหร่ที่เกิดปุ๊บ
ต้องชนะ
มันต้อง1 2 3 4 5 6มันปฏิบัติการตามที่ซักซ้อมทันทีบัญชีเป้าหมายทำทันทีและผมต้องชมคราวนี้คืออะไรฮะ
ถูกต้อง
เราไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะการตอบโต้กัมพูชานะสิ่งที่ทำควบคู่ไป อย่างเดียวกันเลยแล้วก็คือการอพยพพลเรือนนะซึ่งเป็นเป้าหมายอ่อนแอซึ่งผมคิดว่านี่คือจุดที่ดีที่สุดนะถ้าต้องชื่นชมคือนี่คือนึกภาพแม่ทหารเนาะเวลาเราไอ้นี่ยิงเรามาเราก็ต้องแบบ
ถูกต้องครับ
ยิงกลับเนาะแต่นี่คือแผนการเขาวางกับทางฝ่ายปกครองได้ค่อนข้างรัดกุมรอบคอบอพยพทันทีเลย
อพยพก่อน
ถูกต้องครับ
นะครับคือต้องยอมรับนะครับผมเคยเข้าไปอยู่ในพื้นที่นะถนนจะเป็น4เลนนะ ถ้าตราบใดมีพลเรือนปะปนขับรถ
เสร็จ
ทหารทำงานไม่ได้นะเพราะทหารอาจจะวิ่งสวนเลนไปมาอะไรเพื่อการเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็วเนี่ย ดังนั้นเนี่ย
จัดระเบียบ
ออกเถอะครับถ้าเกิดทหารบอกให้ออกเถอะครับนี่ผมฝากบอกประชาชนจริงๆผมและกองทัพก็ภาวนาครับว่าจะเหตุการณ์มันจะไม่ร้ายแรงตามที่พยากรณ์เอาไว้ก็ภาวนาเหมือนกันแต่ ถ้าเกิดมันเกิดอย่างนั้นขึ้นมาหรือมันเกิดแรงกว่านั้นเนี่ยผมก็กังวลว่าเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยที่เขาต้องอยู่หน้างานเขาจะไปช่วยท่านได้อย่างลำบาก นะครับอย่างนั้นเนี่ยเวลาที่ทางฝ่ายปกครองก็ดีทางการทหารก็ดีซึ่งตอนนี้เขาทำงานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับก็บอกอย่างไรผมว่าตอนนี้ให้ฟัง
แต่ขณะเดียวกัน แนวรบเรื่องการปราบสแกมเมอร์ก็ต้องไม่ให้มันหายไปตามที่เขาต้องการจะเบี่ยงประเด็นใช่ไหม
ตอนนี้นะครับ3 war room เลยผมบอกว่าไม่ต้องเบี่ยงไปเบี่ยงมาพอเขาเบี่ยงมาสถานการณ์ชายแดนภาคใต้ก็เบี่ยงทุกอย่างมาเบี่ยงโฟกัสมาไม่ต้องครับผมว่ารัฐบาลควรจะตั้ง war room 3 ทีมเลยครับ ทาง แนวรบทางด้านชายแดนก็มอบหมายให้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและก็กองทัพจัดการทางอาชญากรรมไซเบอร์นะครับก็มอบหมายให้บช.สอทนะครับร่วมมือกันกับอาจจะเป็น
ปปง
ปปงนะครับรวมทั้ง
DE
DBD DE ดำเนินการไปนะครับกระทรวงการต่างประเทศก็เปิดแนวรบนะครับแล้วทุกคนก็เอาข้อมูลข่าวสารเข้ามาที่กระทรวงการต่างประเทศเพื่อชี้แจงกับนานาอารยประเทศถึงเหตุผลความจำเป็น ผมฝากตรงนี้ไว้นิดนึงผมเข้าใจว่ามีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์บอกทำไมไม่ไปโจมตีที่บ้านสีชมพูหรือโจมตีเป้าหมายคาสิโนนั้นโน้นนี้คืออย่างนี้ครับ เรา ต้องเคารพหลักสากลแล้วก็กฎหมายระหว่างประเทศซึ่งณวันนี้ต้องชมกองทัพไทยอย่างมากนะครับทั้งเรือบกอากาศนะครับหนึ่งกองทัพไม่ได้มีหน้าที่ลุกลานใครครับเรามีหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของเรา การโจมตีหรือตอบโต้ต้องได้สัดส่วนและทำเพื่อ เมื่อยามจำเป็น 3เราไม่สามารถโจมตีเป้าหมายพลเรือนได้ อันนี้สำคัญมากนะต่อให้บอกว่าเราเกลียดชัง พลเรือนชาวกัมพูชาอย่างไรทหารทำไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างนั้นจะไม่ใช่ทหารนะครับนึกภาพไหมถ้าเขาเป็นพลเรือนมือเปล่าอย่างเงี้ยดังนั้นผมว่า
นั่นอาจจะก่อนสงครามแล้ว
จงภูมิใจในกองทัพไทยครับว่าเราไม่ได้เป็นเหมือนทหารกัมพูชาที่โจมตีพลเรือนเราอ่ะ
ครับ
คือโจรไอ้นั่นคือผมเรียกนะเป็นพฤติกรรมโจรดีกว่านะครับเราคือทหาร
ฉะนั้น 3วอรูม3สมรภูมิก็คู่ขนานกันไปนะทั้งทางทหาร
ครับ
ปราบสแกมเมอร์ทางการทูตโดยกระทรวงการต่างประเทศเดี๋ยวผมพักทั้งสองท่านครู่
ถูกต้อง